พบกับนวัตกรรมใหม่ของโลกใบนี้ หน้าไม้ยิงปลาสองระบบ สามารถยิงลูกหนังสติ๊กได้ ยิงนกตกปลา เออ ไม่ใช่ ยิงนกตกหนู เออ ไม่ใช่ เอาใหม่ ยิงนกยิงหนูได้หมดนะครับ ยิงปลาก็ได้ สามารถขึ้นได้สองระบบ มีไกล้มลุกสแตนเลสสตีล เครื่องไกเป็นไกสแตนเลสสตีล สามารถรับประกันได้ สาม ปี เจาะไล่เบา ปีกเหล็ก สาม มิล แถมยางทุกระบบ ยิงนกก็แถม ยิงปลาก็แถม โคตรคุ้ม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 โยสวัสดีครับ ชาวโลกนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมธนากรฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับ วันนี้เรามีสินค้าดีๆที่จะมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือนะครับ หน้าไม้หนึ่งอย่าง สามารถเล่นได้ทั้งสองอย่างนะครับ คือ one in two นะครับ หรือว่า two in one นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเลยท่านผู้ชมนะครับ เป็นหน้าไม้ยิงปลาตัวนี้นะครับ สามารถยิงได้เป็นหนังสติ๊กก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ยิงปลาก็ได้นะครับ ตัวนี้มีสองระบบครับท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆครับ ระบบแรกครับเป็นระบบปืนยิงปลาครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลูกดอกให้ดู นี่ระบบปืนยิงปลา เห็นไหมนี่ ระบบปืนยิงปลาครับเห็นไหมนี่ ยิงปลาได้ครับ ระบบที่สองครับ ใช้กับหนังสติ๊ก เดี๋ยวยิงให้ดูเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับ two in one ท่านผู้ชมซื้อไปหนึ่งกระบอก สามารถใช้ได้สองอย่างครับ ผมจะบอกข้อดีของตัวนี้เลยนะครับ ไกตัวนี้เป็นสองระบบครับของ F-Man Thailand นะครับ ผมจัดให้ท่านผู้ชมเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับ ก็คือบางทีปืนยิงปลานะครับ มันใช้อย่างอื่นไม่ได้ก็ ผมก็เลยคิดระบบตัวนี้ขึ้นมานะครับ สามารถเอาไปยิงไล่นก ยิงนกยิงหนูยิงกิ้งกงกิ้งก่าได้หมดนะครับ หรือว่าจะยิงตุ๊กแกที่บ้านนะครับ ถ้ากลัวมันก็จัดให้มันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับเล็งง่ายเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนุ่นดูเป้าผมตั้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวยิงให้ดูครับท่านผู้ชมนะครับ มีสองทรงนะครับ มีสองทรงตัวนี้จะเป็นกำคอ ซี แซด นะครับ ตัวนี้จะเป็นพานท้ายทรงมือสอดนะครับ โมเดิร์นที่ผมออกแบบเองนะครับ ปีกเป็นปีกธนากรสามมิลนะครับ เราปรับความหนาขึ้นมาสามมิลนะครับ ยางที่ผมจะแถมไปจะมียางยิงปลาหนึ่งเส้นนะครับ แล้วผมจะมัดแบบนี้นะครับ พร้อมน็อตหนึ่งตัวนี่ วิธีใส่ใส่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมแคงให้ดู เห็นไหมใส่อันนี้ก็ล็อกน็อตเลยนะครับ มันจะมีรูที่เราใส่รูเลอร์นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ก็อ่าเรียบร้อยนะครับ สามารถยิงนกยิงหนูได้หมดนะครับ ใส่ลูกหนังสติ๊กนะครับ ลูกนะครับ สามารถใช้ลูกแก้วลูกหินได้หมดนะครับ ต้องขนาดประมาณนี้นะครับ หาลูกหินใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกบอกวิธีใส่ลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะมายิงให้ดูครับ ตัวนี้เดี๋ยวเปิดราคาไปที่หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ หนึ่งพั ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ไกเป็นสองระบบแถมยางให้สองแบบเลยยางยิงปลาหนึ่งเส้นนะครับยางยิงนกยิงหนูให้อีกหนึ่งชุดครับแล้วก็กระบอกสาย พี อี นะครับลูกดอกยิงปลาหนึ่งลูกครับที่จับกระบอกสาย พี อี เหมือนเดิมครับของเราเป็นต้องเป็นสแตนเลสสตีลเท่านั้นนะครับมาท่านผู้ชมนะครับผมเจาะไล่เบาให้แบบนี้ด้วยนะครับเท่ๆเลยท่านผู้ชมนะครับเจาะไล่เบาให้ด้วยนะครับมาดูนี่ลักษณะการเจาะไล่เบาผมจะเจาะรูยาวรูกลมนะครับนี่ประมาณนี้ตัวนี้จะชักเจ็ดสิบห้าเซนนะครับตัวนี้จะชักแปดสิบเซนนะครับตัวแปดสิบเซนนะครับมันขึ้นลำบากแล้วก็ยิงก็ไม่ได้เสถียรมากกว่าตัวนี้หรอกครับนะครับผมตัดสินใจแล้วผมจะเจาะทิ้งปลายยาวหน่อยแล้วก็เจาะ ขนาดชักเป็นเจ็ดสิบห้าครับจะเป็นเหมือนตัวนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมจะได้ตัวนี้ไปนะครับจะได้ตัวนี้ไปนะครับท่านผู้ชมนะมาเดี๋ยวผมจะลองทดลองยิงหนังสติ๊กให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะแม่นมากน้อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม มีวิธีการขึ้นนะครับ ขึ้นหนังสติ๊กก็จะประมาณนี้ เห็นไหม เรางัดคานตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ นี่ ยางตัวนี้จะเป็นประมาณนี้นี่ใช้มือสองนิ้วนะครับดึง ดึงนะดูดู ปึ๊บ นี่ใส่แบบนี้มาดู เห็นไหมท่านผู้ชมนี่ ถ้าลองจะประมาณนี้วิธีใส่ลูกหินหรือว่าลูกแก้วนะครับนี่เราจะวางตรงนี้นะครับดู นี่นี่เห็นเหล็กตัวนี้ไหมวางไว้หน้าเหล็กไม่ต้องวางลงลงลงต่ำสุดนะครับนี่วางลักษณะนี้นะครับนี่ลูกแก้วจะอยู่ลักษณะนี้นะครับเห็นไหม โอเคลง safe นี่มี safe ด้วยนะครับของ เอฟ แมน ลง safe เดี๋ยวผมจะยิงให้ดู ซ้ายมือสุดนะครับ โอ้โหแม่นไหม
โอ้โห โคตรแม่น
แม่นแน่นอน เพราะว่าปืนเนี่ยรางมันยาวกว่าหนังสติ๊กนะครับเราไม่ต้องไปโกงไปกะอะไรเราเล็ง
นี่
นะครับปรับยางให้มันเท่ากันและเล็งให้มันโอเคเราเราจะคุ้นกับปืนก็ยิงเลยแม่นครับขนาดนกกระจงกระจอกเท่านี้ก็คิดว่าเรียบร้อยมารถส่งของเพิ่งออกไปครับเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบยิงนะครับแบบระบบ
ที่สองหรือเปล่า
ปืนยิงป่านะครับปืนยิงปลานะครับว่ามันจะ work มากน้อยขนาดไหนครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับถ้าจะยิงปืนยิงปลาให้ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ
เห็นไหมขันออกเลยท่านผู้ชม นี่
นี่ขันออกนะครับวางไว้ปั๊บแป๊บนะครับรู้จักปั๊บแป๊บไหม
ปรับแป๊บ
ปั๊บแป๊บแปลว่าลอยปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะครับ
อ๋อเราปรับ
นี่ เอาออกสองข้างนะครับ ออกสองข้างไปเลยปึ๊บใส่ยางเข้าไป นะครับมัดยางตัวนี้ให้มันเท่ากันเด้อนะครับถ้าอยากยิงแม่นมัดเข่าตัวนี้ให้มันเท่ากันนะครับ รู้จักเข่าไหม
ภาษาไทยเขาเรียกว่าปมครับ
อ่าปมใช่ไหม ไม่ใช่ปมที่แบบว่าโดนล้ออะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อ่ะคนละปมครับ
นี่ใส่เข้าไปครับ
นี่
รางตัวนี้เราทำออกมาใหม่นะครับแต่ก่อนจะเป็นรางตื้นนะครับตัวนี้รางลึกห้ามิลกว้างห้ามิลเอาให้ลูกค้าดูหน่อย ลึกห้ามิลกว้างห้ามิลนะครับขี้ที่เขาเจาะไล่เบาให้ผมเสร็จเมื่อกี้ยังไม่ได้ปัดออกเด้อบอกเลยนะครับ เราอยากให้ดูงานดิบๆของเราเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับว่าเออ ทำออกมาแล้วมันจะประมาณไหนนะครับ ดึงลูกขึ้นมาแล้วก็เห็นไหม เอามือเกี่ยวได้เลยไหมปึ๊บนี่ ไม่ต้องกระแทกเข้านะครับเอามือดึงขึ้นมานะครับมาเดี๋ยวลองยิงให้ดู ก่อนขึ้นยางขึ้น safe ครับนี่ดึงยางมาเกี่ยวที่ ที่เงี้ยงข้างหลังนี่นะครับ Yeah ลง safe ครับก่อนยิงมาลองดู ถือบ่ว่า
มันต้องโดน โอ้โห
โอ้โห ทำไมมันพุ่งไปไกลอย่างนั้นล่ะครับท่านผู้ชม
พุ่งโดง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห ยิงโดนนี่ครับ พอมันโดนแตกแล้วมันฉลับเลยท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าตัวนี้ ถ้าท่านผู้ชมมองถึงความคุ้มค่านะครับอย่าลืมคิดถึงผมนะครับตัวนี้โคตรคุ้มค่าเลยท่านผู้ชมนะครับมีสองทรงให้เลือกครับมามาดูตรงนี้ก็ได้ ท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นทรงมือสอด modern ครับท่านผู้ชมจับกระชับมือมากๆนี่ เล็งง่ายนะครับตัวนี้เป็นทรง ซี แซด นะครับเป็นไม้ยางนาทั้งคู่ครับลายสวยๆก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งกระบอกยิงได้สองแบบครับไม่รู้ว่าจะเอาคุ้มจากนี้ มีที่ไหนอีกแล้วนะครับแล้วก็เราเจาะไล่เบาเท่ๆใครชอบเท่แบบนี้เบามากนะครับดูสวยงามด้วย หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับไกสแตนเลสสตีลท่านผู้ชม confirm ครับของ เอฟ แมน ด้วย สั่งเข้ามา ของแถม มีตามในคลิปเลยยาง หนังสติ๊กแถมให้หนึ่งเส้น ยางยิงปลาลูกดอกกระบอกสาย พี อี พร้อมยิงทุกสิ่งทุกอย่างหนึ่ง ห้าเก้าเก้าครับ จัดไป